สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับพี่น้องชาวอินทผลัมนะครับ วันนี้ความเครียดนะฮะเรื่องของ ว่าอินทผลัมจะแทงจันทร์หรือเปล่านะครับก็ จบสิ้นลงไปแล้วนะครับต้นอายุ หกเจ็ด ปี ก็ทยอยแทง จันทร์มาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ได้ผสมไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ออก ตามกันมานะครับ ออกที่ ที่ยอดเริ่มจากยอดลงมานะครับ ต้นละสี่จัน สามสี่จัน ที่มองเห็นกันอยู่นะครับ วันนี้มา ดูปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับปัญหาที่เราเจอ ในช่วง ที่อินทผลัมแทงจันนะครับ ปัญหาแรกเลยนะครับ ขนาดแอดมินเดินดูทุกวันนะครับก็ยังเจอนะครับ เผลอ นะเผลอไปว่าต้นนี้ต้องช่วย แต่พอดีไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วยก็เลยไม่ได้ช่วย ทันที อันนี้โดนไปแล้วครับ ก็คือปัญหา โดนบาดนะครับ โดนใยบาด จันนะครับ นี่ครับ ก็ทำให้จันแตกก่อนกำหนด เนี่ยเราต้องช่วยนะครับ ถ้าจันแตกก่อนกำหนดก็จะทำให้ อ่าเพราะว่า เกสตัวเมียนะครับยังไม่พร้อมนะครับที่จะรับการผสม ก็ทำให้เสียหายได้นะครับ อาจจะผสมไม่ติด หรือ ได้จำนวน น้อยลงนะครับ เนี่ย เราต้องช่วยแบบนี้นะครับก็จะจะรอดนะครับ ทีนี้ไอ้ที่โผล่มาแล้วทำยังไงครับ ก็อาจจะต้องผสมไปก่อนนะครับ ผสมเกสรไปก่อนแล้วก็รอส่วนที่เหลือ นะค่อยผสมตามนะครับ ตัวนี้ยังไม่เสียหายมากนะครับก็ถือว่า เผลอไปแค่วันเดียววันสองวันแค่นั้นเองนะครับ โดนบาดนะครับ เราต้องตัดช่วยนะครับช่วงนี้ โดยเฉพาะจันล่างๆนะครับจะมีปัญหาเยอะ หรือต้นที่มีการยืดไม่ค่อยดีนะยืดของ ปลายยอดนะครับ อันนี้คือปัญหาแรกนะครับคือ โดน ใยบาดจัน เจอทุกปีครับ แต่ก็ไม่มากนะครับเป็นปัญหาที่ ยังพอรับได้นะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ มาชมอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ทางสวนเราเจอทุกปีเลย อันนี้เสียหายเยอะนะครับ เสียหายไปหลายต้นหลายจัน ก็มูลค่า เฉลี่ยต่อจันก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเสียหายไปเนี่ยมันคือเงินทั้งนั้นนะครับ เอาเดี๋ยวไปชม ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งครับ ครับปัญหาต่อมานะครับปัญหาที่สองนะครับก็คือ ด้วงแรดนะครับเจาะจันนะครับ ด้วงแรดเนี่ยจะเจาะจัน ตั้งแต่จันยังอยู่ใน ลำต้นยังไม่โผล่มาให้เห็นนะครับก็ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเจาะตอนที่จันโผล่มาแล้วก็ได้นะครับ อันนี้ โดนเจาะตั้งแต่ นู่นแล้วครับ ตั้งแต่จันยัง อยู่ในลำต้นยังไม่โผล่ออกมานะครับ เนี่ยจะเห็นว่ารอยด้วงแรดเจาะตรงนี้นะครับ และเมื่อวันเสาร์นะครับเมื่อวันเสาร์ แอดมินได้ฉีดยานะครับ ฉีดยาฟิโพรนินนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ ฉีดมาที่บริเวณคอนะครับเพื่อ จนชุ่มนะครับเพื่อป้องกัน ด้วงแรดนะครับ แต่ว่า ด้วงแรดตัวนี้มันเข้าไปแล้วมันกินไปแล้วเจาะไปแล้วนะครับ แล้วมันก็ตายอยู่ในนี้เลยนะเป็นซากอยู่นะครับ แต่จันก็เสียหายนะครับโดนเจาะไปนะครับเห็นไหมครับ เสียหายนะครับทะลุเลย นะ โดนเจาะไปทะลุเลย อันนี้ก็เสียไปหนึ่งจันนะครับ อันนี้ก็ถ้าเราได้พ่นยาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วง ก่อนหน้าที่ ต้นจะเริ่มแทงจันทร์นะครับ ก็จะช่วยป้องกันได้นะครับแล้วก็ ยามันก็อาจจะเสื่อมสภาพไปนะครับ พอมันแห้งแล้ว นะครับ ก็อาจจะ ไม่มีฤทธิ์ในการป้องกัน เราก็ต้องฉีด บ่อยๆนะครับช่วงนี้ สัก สัปดาห์ละครั้งนะครับ หรือ สามสี่ วันครั้งนะประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ นะฮะก็ช่วยป้องกันได้นะครับ จันนี้ก็เสียหายไปนะฮะมูลค่าก็ประมาณ หนึ่งพัน สองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ครับก็ฝากเตือนไปยังพี่น้องที่ กำลัง จะเริ่มผสมเกสรนะครับ นะดูแลนะครับเนี่ย ดวงแรดเนี่ยมันจะโจมตีตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วครับเพราะช่วงนี้มันหอม นะฮะ มันหอม โดนทุกต้นนะฮะ โดนต้นละ สี่ห้ารอบ นะครับ กว่าจะได้เป็น ผลอินทผลัม ให้เราได้จำหน่ายกัน นะก็ต้องผ่านผ่านอุปสรรค ต่างๆนานานะครับ ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่าน นะครับ บางไม่มากก็น้อยนะครับก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ